เรื่องอื่นมันก็มีเยอะแยะแล้วเราไม่ได้ใช้เนาะ นอนอยู่บ้านใช้ชีวิตอยู่บ้านอย่างเดียวอะถือเงินดีกว่านอนกอดเงิน เอาว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
แล้วก็เงินครอบตัว
แกอยากให้เป็นแบบนั้นแกอยาก
นาฬิกาเครื่องเพชรหรืออะไรไม่ได้อยากได้อะไรเลยอะ เท่านั้นนะเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้ใส่ชุดอยู่บ้านไปทำงานจริงชุดนอนชุดอะไรเงี้ยฉะนั้นนอนกอดเงินอุ่นกว่า
Yo it's me Y Y Y ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบแปะซับปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบโอมากาเสะ chef's table ชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
ให้ผลงานอย่างเงี้ยค่ะน้องอ้ำ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห
อุ้ยตายแล้ว ขอสัมผัสหน่อย เดี๋ยวขอจับก่อนอุ้ยเหมือนมากกว่าแสนอะ
ใช่ค่ะน้องอ้ำขามันต้องแบบนั้นแน่นอนค่ะน้อง
โอ้ยขอบคุณนะคะพี่เอ
Happy birthday
ขอบคุณนะคะ รักพี่เอแบบสุดหัวใจ
มากกว่าแสน
มาช้าก็ไม่เป็นไร
ขออนุญาตใส่ไปอีก1,000นะ
โอ้
จะได้ไม่ผิดคำพูดเลยนะ
ขอบคุณค่ะ